ดูดู ดูซิว่าใครมา มาดอนน่าตอนพบกันครั้งแรกข้าคิดว่าจะมีอะไรที่พิเศษกว่านี้แน่ๆ แล้วยิ่งเป็นมือสังหารด้วย อืม มากับข้าสิ
Walk with me tomorrow.
ข้าว่าเจ้าต้องชอบ
You're going to love Forlì.
ฟอร์ลี่แน่ๆ แค่ปืนใหญ่ของป้อม
The cannons and Arcitadella alone go back a hundred years.
เรานั้นก็ไปปาไปกว่าร้อยปีแล้ว ถ้าเจ้าจะเก็บ
The artifact will be quite safe there.
เครื่องรางไว้ในนั้นแล้ว ก็ปลอดภัยแน่
Forgive me,
ขออภัยนะ
but I've never heard of a woman ruling her own city before.
แต่ข้า ไม่เคยได้ยิน เรื่องที่ผู้หญิง ปกครองบ้านเมืองของตัวเองมาก่อน
It's very impressive.
มันน่าประทับใจมากแน่นอนว่ามันต้องเป็นของสามีข้ามา
Well, it was my husband's before, of course.
ก่อน
He died.
เขาตายไปแล้วล่ะ
Oh.
ข้า ข้าเสียใจด้วย
I'm sorry.
ไม่ ต้องห่วงข้าสั่งฆ่าเขาเอง
Don't be. I had him killed.
อ้าว
Oh.
เอ่อ เราพบว่าจิโรลาโมริลาริโอ
We discovered Girolamo Riario was working for the Templars,
ทำงานให้กับเทมพลานะ กำลังเขียนแผนที่ แสดงตำแหน่งให้กับหนังสือ
making a map of the locations of the remaining Codex pages.
ต้นร่างที่เหลือ
I never liked that goddamn son of a bitch anyway.
ข้าก็เหม็นขี้หน้าลูก กะหรี่นั้นมาตั้งแต่ไหน แต่ไรละเป็นพ่อ
He was a lousy father,
ที่ไม่ได้เรื่อง บนเตียงก็ ห่วยแตก
boring in bed, and a pain in my ass.
และน่ารังเกียจ ที่สุด ดูนั่น
Oh no.
ไม่นะ Aspetta เกิดอะไรขึ้น พวกมันมาตอนที่ท่านออกไปจากกำแพงซินยอร่า เมืองของเราถูกโจมตี อะไรกัน ใคร พี่น้องออซี่ซินยอร่า อ๋อสั่งกูดีกุยตาพวกออซี่นี่ใคร ไอ้พวกที่ข้าจ้างมาฆ่าสามีข้านั่นแหละ ฝีมือไอ้สเปนแน่ พวกออซี่มองอย่างอื่นไม่ได้ นอกจากเงินทอง แล้วพวกมันรู้ได้ยังไงว่าเราเอาแอปเปิลมาที่นี่ ก่อนที่เราจะรู้ด้วยซ้ำเพราะพวกนั้นไม่ได้มาเอาแอปเปิลเอซิโอ มันมาเอาแผนที่ของริลาริโอ ช่างเรื่องแผนที่ก่อนนิโคลอ ลูกๆข้าอยู่ข้างใน ขอพวกกอดิมอนเนาะ เฮ้ <coughs> ไปต่อ Run to the gate of Forlì ไปที่ประตูแห่ง Forlì มาเนี่ยพวกมึงอะโอ๊ยว้าวว้าวว้าวอืมเปิดว่าจิ้มก่อนเลย ฮะ เฮ้ย เสียบปลั๊ก นี่กรีด เฮ้ย เสียบปลั๊กอีกคนนึง ออกไปอือชาร์จแบต ชาร์จแบต ไหน ข้างหลัง ข้างหลัง เข้าหลัง นี่เสียบปลั๊ก ไอ้เหี้ย ทำไมทีมเราแม่งแบบใส่หมวกแล้วมันเหมือนลุยจิเลยวะไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตีมันเลย ตีมันเลย เออ มันใส่หมวกเหมือนลุยจิเลยไอ้เหี้ย กูนึกว่าหลุดมาจากมาริโอ นะ ตามไปต่อ แคทเธอรีนากับมากิเวลลี่ ถึงแล้ว มันเข้าไปข้างในแล้ว ไอ้แฝดนรกนั่น มีทางเข้าทางอื่นปะ เอสเปตา อาจจะมีนะ ท่อน้ำเก่าฝั่งตะวันตกของกำแพง Bene แล้วข้ากลับมา
Hey, you! Yeah, I'm talking to you.
โอเค
You spineless
ตรงตรงตรงนี้เขาด่ากันอยู่
You occupy my city, my home.
เราเราต้องไป ไอ้นี่ก่อน
You think I'm going to stand here and do nothing about it?
เจ๊แกถ่วง เวลาให้ แกด่าแล้วเราก็ต้องแอบเข้าไปเราเข้าไป ตรงนี้ เขากำลังบวกกันเมามันมาก ไปก่อนดีกว่า วิ่งผ่านไปเลย อุ้ยมาริโอกับลุยจิตีกันไอ้เหี้ยทีมมาริโอกับทีมลุยจิอ่ะมาละไม่รู้ละไปละฮึบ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 มาถึงตรงนี้โดดลงน้ำจอม ดำ อืมไม่ใช่ขาว อ่ะขึ้นมา ฮึบ อ่า ถึงตรงนี้ ต้องไปเปิดประตูฟอรี่ตรงนู้น หาทางขึ้นดีๆก่อนโอเค หามุมสวยๆฮึบ อ้าว มานี่หน ฮึบฮึบเฮ้ย อ่ะ ไงมาริโอ มาริโอหนึ่งตัว เสียบมาริโอหนึ่งตัว อืม ไหน เราทีมลุยจิเว้ยเฮียเฮ้ยเสียบเอา เสียบมาริโออีกตัวหนึ่งเผื่อเป็นปัญหา หันมาเจอเดี๋ยวมีเรื่องอีก ฮะ ปีนไปทางนี้เฮ้ยว่าไง ทีมมาริโอเราอะนี่ไงเรียบร้อย โอเค ขอกล่องหน่อยนะ ช่วงนี้หิวเงิน เอาเก็บไปซื้อดาบอัลทาเอีย ฮึบ เดี๋ยว save นี้จะเล่นให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย โดนไหมเนี่ย เฮ้ยไม่ดี เราทิ้งตรงนี้ไว้ดีกว่า เราไปตรงจุดใกล้ๆสุด ทางนี้ อะไร เฮ้ยไม่ไงเรียบร้อย เกลี้ยงโอเคที่เปิดประตูอยู่ตรงนั้น อ่า เรามีทางเชื่อม นี่ทางเชื่อม มีเชือกวิ่งท่านารูโตะแล้วก็ไปทางนี้ ว้าวว้าวว้าว ดีๆนี่ตรงนี้มีบันไดอยู่ บันไดนำโค ลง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 ฟึบ ถึงนี่เอาวดีหมอ ขายของใหญ่เลยนะเห็นตีกันมันต้องเจ็บใช่ไหมเลยต้องขายยา โอเค
Scommetto che lo gradireste assai un bel palo di quercia su per il culo.
มา นี่อึ๊บ มานี่ ด่ากันยับเลย
Sangue di Dio!
ไม่ขอแปลแล้วกันไม่จำเป็นว่ะ ฮึบ
Ma dove ti hanno pescato?
มาทางนี้
In un convento di monache?
ว่าไง
Non ho mai
โชว์ เรียบร้อย นี่ก็ยืนฟังเนาะ
Ezio! You did it! Seguimi!
โอเค เข้ามาข้างในได้แล้ว โดดลงไป ต่อเลย บอดี้การ์ด โอเค มา อะไรอะไรอะไร มาดิหนึ่งสองสามสี่กูเจอมีเจอกูกูดาบแรงดาบแรง เฮ้ยนี่ไม่โชว์ไปหนึ่งทีอ้าวแตกหนึ่งแตกสองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไหน เฮ้ยจิ้มหลังเป็นไงล่ะมึง มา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 จิ้มหลังไปอีกตัวหนึ่งเอาใครหันหลังให้ใครหันตูดให้ขอเสียบตูดหน่อยหวังจะได้ตุยตูดนายในห้องน้ำชายโอ๊ยตีกูทำไมเล่าทีมเดียวกันได้แท้โอ้โถ ไป ไปนำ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 ดิเออ นำเลย ไป มาทางนี้ อ้าวมาแล้วมาอีกแล้ว มาอีกเหรอ ยังไงยังไงยังไง เฮ้ยทิ่มแม่งเลยทิ่มแม่งเลย เจาะไข่แดงเฮ้ยนี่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 เป็นยังไงล่ะบอกจะได้ตุยตูดในในห้องน้ำชาย หืมเอาเอาวิ่งไปไหนนะทำไมวิ่งกลับไปทางนั้น คือจะกัดจะเก็บให้หมดเลยเหรอ โอ้โห อ้าวตายแล้วกูยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย
I want answers.
โอเคมาทางนี้ <coughs> นำไปเลยครับ ปล่อยเขาแหกปากไป ตรงนี้ ตรงนี้มีเรื่องแน่ เฮ้ยโชว์ไปหนึ่งทีเป็นไงแล้วมึง แล้วกูเฮ้ยเอ้ย เออนี่คอมโบไงคอมโบไงนี่เฮ้ยอะไรอะไรอะไรไอ้นี่ไอ้นี่อย่ามารอบตีอย่ามารอบตีโหดนะโหดเหรอ ไอ้ไอ้ไอ้นี่เข้าหลังเข้าหลังอืมเรียบร้อย เจาะไข่แดงจากด้านหลัง มา นำเลยครับ ผมตามเอง โอเคโอเคไปอย่างเงียบๆโอรา ผมมีระเบิดควันไหมมีอยู่ เฮ้ยเก็บไว้ใช้ตรง โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยฮะนี่ไงเสียบลูกชิ้น ลูกชิ้นสองลูก ที่อยู่ตรงเบ้าหน้าเฮ้ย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  อืมถือมีดแล้วเจาะไข่แดงเลยนี่อะไรมึงนี่ทิ่มหลังไปหนึ่งที เฮ้ยพี่เบิ้มพี่เบิ้มพี่เบิ้ม กระทืบนี่นี่ฟันโชว์เรียบร้อย ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้ใหญ่ไอ้ตัวใหญ่ นี่ไงเรียบร้อยครับผมเปิดช่องโหว่ฮะ ไป ลุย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  วิ่งผ่านซอกตึก ซอกเมือง ถึงยัง ถึงยัง ตรงนี้แหละ ถึงแล้ว อ่ะ เก่งเหรอกันเก่งกันเหรอ โอ้โห เยอะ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  เยอะเหรอเยอะเหรอได้ได้ได้ เยอะต้องเจอเจอนี่ เยอะต้องเจอนี่ มึง หนึ่งศพ ไหน ตัวไหนอีก นี่ไงสองไปดิ นี่โช อันนี้ยังอันนี้ยังไม่ไม่หมดยังไม่เจ็บยังไม่จบยังไม่จบเฮ้ย ไหน โอเคไหนวะ โอเคนี่เอาเอาฟันมั่ว ล้มอยู่แล้วพี่ ไอ้นี่ด้วยไอ้นี่ด้วยฮะ ล้ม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  เสียบแม่งเลยอย่างเงี้ย last shot เอาละยังไงต่อ มาถึงแล้ว
Aprite la porta! Aprite la porta, presto!
อ่า เอา เดี๋ยวมาบุกเพิ่มแล้วไงอ่ะ เว้ยเว้ยเว้ยคิดว่าสู้ได้เหรอคิดว่าสู้ได้เหรองั้นเข้ามา คิดว่าสู้ได้ก็เข้ามาเร็ว นี่โอ้โห อืมตอนนี้เจาะไข่แดง เฮ้ยเสียบหลัง มึง ไอตัวข้างหน้ายืนเอ๋อยืนเอ๋อยืนเอ๋อทำไมนี่ลงไป ลงไปนอนไปนอนเดี๋ยวนี้นี่หัวแตกไปหนึ่งตี หนึ่งตึงตีหนึ่งตัวหนึ่งตัว
Ezio, Piccolo, Lumiere!
โอเค บัมบี้นี่ แล้วเบียงก้ากับออโตเวโน่ล่ะ ขออภัยด้วยซินโยร่าพวกเราพวกเขาออกไปเล่นข้างนอกตอนถูกโจมตีเราไม่รู้พวกเขาอยู่ไหนกำลังเสริมจากบนเขา มันกำลังจะบุกเข้ามา เอซิโออย่าให้พวกบัสตาร์ดเข้ามาในนี้ เมาข้า แต่เลย holding the fort โอเคปกป้องป้อมกันป้อม เอา เอาโหโดดลงมาไม่ไม่กลัวเจ็บเลยเหรอ เฮ้ย โชว์ไปดิฮะเป็นไง หนึ่งสองเฮ้ยกันได้ต่อยแม่งอืสวนไปหนึ่งทีเฮ้ยโชว์เฮ้ยโชว์เฮ้ยโชว์ เฮ้ยโชว์ไปอีกทีเปิดจังหวะเฮ้ยโชว์อีกทีเอ้ยเอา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  เฮ้ยอย่ามาตัดขาเจาะไข่แดงเบิ้งเฮ้ย มีปัญหากูเหรอโอ้ย สวนเหรอสวนเหรอ เอ้ยเอา วืดวืดวืดไอ้โง่ไม่ไงฮะเฮ้ยนี่นี่นี่เป็นไงล่ะอ่า โดนกูเฮ้ยพลังแห่งเทคโนโลยีระยะไกลอย่างนี้ฟี โอ้ยยังเรียบร้อยหัวแตกไปหนึ่งที ไป โอเคเติมกระสุนได้ reload ฮึบฮึบ อ่ะ เฮ้ย มา พลังแห่งเทคโนโลยีระยะไกลตรงนี้เอาระยะใกล้ก่อน เฮ้ย โชะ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 เป็นไงล่ะมึงนี่ เฮ้ย อะไรอะไรชักดาบชักดาบเสียบแม่งหนึ่งทีข้างบนนี้ <coughs> เฮ้ยเอาเอาอย่าทุบโดนกูดิ อืมโชะไปหนึ่งทีเรียบร้อย ฟันเสียบ เฮ้ย นี่ไงล่ะ อะไรอะไรเฮ้ยหนึ่งเฮ้ยเฮ้ย นี่ สวนมาดีเรียบร้อยเรียบร้อย เหลืออีกสามเอ้ยเหลืออีกสิบตัวเฮ้ยอะไรอะไรลงไป เฮ้ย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  มา ไม่ต้องมาแดชไม่ต้องมาทำเป็นพิ้วไม่ไงเป็นไงมึงมึงด้วยมึงด้วยยืนเอ๋ออะไรยืนเอ๋ออะไรอยู่มึงอะฮะฮะ ฟันแม่งโชว์สับไปหนึ่งทีเข้าบ่าสะพังเอ้ยเหี้ยอะไรไม่รู้พูดมั่วๆเฮ้ยโชว์ โชว์เอ้ยโดนสวน มาดิมาดิอืมกรีดกรีดยาง เอออืมต่อยหน้าสะท้อนไปทีนึง เฮ้ยต่อย สะท้อนไปอีกทีนึงเฮ้ยโชว์ มา เฮ้ย ไม่อย่างเงี้ย โอเค เราเล่นระยะเราเราเล่นแบบเล่นระยะไกล มาเออง้างยิงแม่งเลยเฮ้ยเฮ้ยโอ๊ย โว้วโว้ เฮ้ย นี่จิ้มหัวนมเป็นยังไงล่ะ เสียวสะท้านกันเลยทีเดียว เฮ้ย มานี่ ปิน ปิน เฮ้ยตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวอ่ะตัวเดียวอ่ะ มาดูดิ ระยะนี้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องเข้าไปก่อน เอาละง้างแล้วหลบทุกคน เปี้ยงเรียบร้อย ฮะสี่พัน ต่อเลย
คาตาลิน่า คาตาลิน่าสฟอร์ซ่า ข้ารู้เจ้าอยู่ในนั้น เขามีบางอย่างที่เจ้าน่าจะอยากได้ จะทำเด็กหายหรือเปล่า และเอซิโอ อาริทอเร่ช่างน่าตกใจยิ่งนัก
ข้าว่าพวกเจ้าคงจะเป็นพี่น้องออสซี่สินะ ลูโดวิโก
และเคโก เป็นเกียรติอย่างยิ่ง
บาสตา ลูกๆข้าอยู่ไหน ปล่อยพวกเขาไป ได้อยู่แล้วซินยอร่าเราจะเอาคืนให้อย่างดีแลกกับอะไรสักอย่างเช่นแผนที่ได้ไหม
และแอปเปิลด้วยน้องชาย
ซีแอปเปิลด้วยใช่ หรือจะให้ข้าปาดคอลูกๆของเจ้าดีล่ะ บัสตาร์ดิ คิดจะขู่ข้าหรือ ข้าไม่ให้อะไรทั้งนั้น อยากได้ลูกข้าหรือเอาไป ข้ายังทำออกมาได้อีกเยอะ อู้
ถ้าเปลี่ยนใจแล้วล่ะก็ พวกเขาอยู่ที่หมู่บ้านนอกเมือง พวกเจ้ามีเวลาแค่ชั่วโมงเดียว
โอ้โห โอ้ แคทเธอรีนาไม่ ข้ายอมให้เจ้าสละลูกตนเองไม่ได้ ไม่มีใครต้องเสียสละทั้งนั้น ไปเอาพวกเขากลับมา เอซิโอ สี่ วางใจได้เลย อัปโปจะต้องอยู่ปลอดภัยที่นี่ เก็บไว้ให้ดีล่ะ
Godfather ถึงแล้วละแวกที่จะเจอเด็ก โอเค มาทางนี้ ทำตามเสียงเอา ต้องตามเสียงเอาตรงนี้ เฮ้ย อะไร ไม่ไง อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่เลยนี่หว่า พอดีเป๊ะ มา เสียบ มา ตัวอื่นเอาไง เฮ้ยเฮ้ยมีตัวยิงธนู มีตัวยิงธนู เฮ้ย ไอ้ไงโอ้ยโอ้ยหืม เดี๋ยวระเบิดควัน โอ้ เฮ้ยพัวไปหนึ่งที แป้งเย็น อืม เสียบหนึ่งตัว สองตัวไปดิ ไอ้สองตัวนี้โดนกูด้วย ไม่ เจอแป้งเย็น แป้งเย็นตา แป้งเย็นตางู เจอ ไอ้ข้างบนนี่มึงมีปัญหากูละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เอาเรื่องปืนดิ ธนู โอ๊ย ธนูกับปืนมึงคิดว่าอะไรจะแรงกว่ากันอ่ะ ฮะ ครับพัวเข้าไปหนึ่งทีเรียบร้อย พอแล้วไอ้หนู มันตายหมดแล้ว
Grazie grazie messere แต่น้องชายข้าออตตาเวียโนถูกจับไปที่ประภาคาร
เรียบร้อย ช่วยเด็กสำเร็จ แต่เหลืออีกคนนึง เขาบอกว่าน้องชาย น้องชายอยู่ใน น้องบอกว่าน้องชายติดอยู่ใน lighthouse lighthouse ก็คือ เหมือน ประภาคาร สีแดงๆใช่ไหมตรงนั้น พวกประภาคารหอไฟ โอเค ไป เฮ้ย หลบหลบหลบ พวกนี้แม่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขี่ม้าขี่ม้า ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไม่เกี่ยวครับ มาทางนี้ นี่ เป็นไงมึง กูมาแล้ว ถึงแล้ว เฮ้ย มาทางนี้ ทางนี้ มาทางนี้ ค่อยๆมา ฮึบ โอเค ฮึบ ฮึบ มันจับเด็ก โอเค มาทางนี้ ฮึบ โดดมา ฮึบ บางอย่างผมอาจจะไม่พากทับก็ได้นะ ตรงในแถวนี้ อาจจะเป็นใส่ซับไว้ ให้อ่านเอาแล้วกัน พวก cutscene ส่วนมากจะเน้นพวก cutscene มากกว่าแล้วกัน ฮึบ โอเค อันนี้ เพื่อความเร็วของการ ทำคลิปลง ว่ายังไงลูกพี่ โชว์
แคทเธอรีน่าช่างโง่เง่าที่ส่งเจ้ามา หรือบางทีอาจจะเป็นเจ้า ตายเพราะว่าเพียงกอบโกย มันคุ้มกันตรงไหนฮะ มากกว่าที่เจ้าคิด มาเอสโตรได้ของของเขาไป เพราะข้า จงตายไปพร้อมกับความทะนงตนของเจ้า ทั้งหมดที่มันคุ้มเสีย Requiescat in pace
Grazie, signore.
มาทำอะไรข้างนอกเนี่ย ข้าขอโทษเอซิโอ ข้าขอโทษจริงๆ เกิดอะไรขึ้น มันหลอกเรา ให้เราออกกำลัง ตอนที่เจ้าไป มันกลับไปอีกรอบ เคโคออสซี่ มันได้แอปเปิลไปแล้ว อะไรนะ ไม่ มันอยู่ไหน เราตามมันไป แต่เวรนั่นหนีไปได้ ไปทางภูเขา เข้าไปเอง
เค้กโคมัตไอเค้กโคเมดกูอ่านเค้กโคมัตเตะเฮียช็อตโตมัตเตะมาเนี่ยมาโอเค กูก็นึกว่ามันอ่านว่าช็อตโตมัตเตะเฮียเว้ยโอเค มา รอครับ รอ Assassin Project Assassin's Creed Project Red อะไรวะใครมันด่าอะไรกูเนี่ย กูมาเก็บเงิน โอเค กูไปละ ไม่รู้ โอเคอุ้ยเฮียแก๊งนี้มันเห็น แก๊งนี้มันตีเราชัวร์ๆดีกว่า ว้าว ขอโทษครับพี่ ผมไปแล้ว โอเค ดำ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 โอเคขึ้นมา ไหนว่ามันเห็นกูได้ยังไงเนี่ย ขึ้นยังไงเนี่ย โอเค หาทางขึ้นดีกว่า ตอนนี้ อย่าไปสนใจพวกมันเลย นี่ไง เกาะโขดหินขึ้นมา มันอยู่แถวนี้แหละ ตรงไหนสักที่หนึ่งนั่นไง สีเหลืองๆทองๆ อยู่ตรงนั้น เดี๋ยวพยายามอยู่แบบ เงียบๆ มันจะได้ฆ่าได้ง่ายๆ นี่ข้างบนนี่แม่ง จะเห็นเอา เฮ้ย ได้แล้วได้แล้ว กองฟางไปดิ มันอยู่ตรงนี้ โอเค target locate รอ มาเนี่ยมาอยู่ด้วยกัน อยู่คนเดียวแล้วมันเหงา โอเค ไอตัวนั้นมันจะเดินมา ระเบิดควันไหมระเบิดควันเดิน ค่อยๆเดินเข้าไปแล้วระเบิดควันแล้วก็เสียบได้ง่ายๆไง รอยตัวข้างบนมันเดินกลับเด้เดินกลับแล้วยังมองไม่เห็นว่ะนี่มุมกล้องเปลี่ยนโอเคได้ละได้ละ น่าจะได้ละ ระเบิดควันไปหนึ่งทีอ้าวเฮ้ยมันยังหนีได้อีก อืมอะไรเนี่ย เร็วเหรอเร็วเหรอ มึงเร็วใช่ไหมมึงเจอกูแน่ไอสัตว์วิ่งมาเลยมามา ฟันแม่งเอ้า ฟันเออหัวหลุดเลยไงล่ะ โอ้
งั้น เจ้าก็ได้มันคืนแล้วสินะ มันคุ้มไหมล่ะ ต้องนองเลือดขนาดนี้นะ <coughs> ไอ้ของนั่นน่ะ มันอยู่กับเจ้าได้อีกไม่นานหรอก เดี๋ยวก็รู้ สิ่งเลวร้ายนั้นล้วนเกิดมาจากความโลภ Requiescat in pace ไม่ อย่า เจ้าเป็นใครนะ หยุดนะ อย่าเปิดมันนะ เอซิโอ ขอบคุณพระเจ้าที่เจ้าปลอดภัย เป็นอะไรไหม เกิดอะไรขึ้น ข้า ข้าไม่รู้ โชคดีที่ทหารของข้าพบเจ้าตรงตีนเขา นอนอยู่ข้างศพของเคโคออซี่ ซี่ ข้าจำได้แค่นั้นละ เดี๋ยวนะ มันมีมือที่สาม มันเอาแอปเปิลไป ใคร มันใส่ชุดสีดำ เหมือนเป็นบาทหลวงน่ะ รู้สึกว่านะ นิ้วขาดด้วย สิ แคทเธอรีน่าเข้าไปแล้วตอนนี้เลย ได้เลย เช่นนั้นเจ้าต้องใช้สิ่งนี้ด้วย แผนที่ที่นิโคโลบอกนี่สามีเจ้า สามีเก่าน่ะเมียวคาโร เขาสาบานว่าจะหาหนังสือต้นร่างทั้งหมดในแผนที่นี้ เจ้าจะหาแอปเปิลเจอแน่แต่เจ้าจะหาท่องลับไม่เจอแน่ถ้าเกิดไม่มีมัน รู้ไหม มันมีโบสถ์ข้างนอกแถวๆนี้อยู่ ข้าเคยเห็นพวกนักบวชชุดดำอยู่ เจ้าควรลองไปดูนะ ไปซะ ไปตามหานักบวชชาติหมานั่นซะ ข้าว่าข้าต้องคิดถึงเจ้าแย่เลยคาตาริน่า แน่นอนอยู่แล้ว
อืม โอเค เราต้องมาตามหา Black Robe Monk อ่า อ่า พระในผ้าคลุมสีดำ ซึ่งผมรู้ว่ามันอยู่ที่ไหน มันอยู่แถวนี้แหละ พอจะรู้อยู่ว่ามันจะอยู่ตรงไหนของส่วนนี้ โอเค ปีนขึ้นไป ฮึบ ตรงนี้จะมีทหารยามอยู่คนหนึ่ง ถ้าเราเก็บมันได้ก็จะสบาย ใช่ไหม นี่ไง ทหารยามที่ว่า ฮึบ เออ เรียบร้อย แตกหนึ่ง ตรงนี้อีกสอง ไม่ เอ้า อะไรวะ ทำไมเสียบไม่ได้ งง นี่ไง
ข้าอวยพรให้เจ้าสหายกราเซีย พอจะช่วยอะไรได้หรือไม่
หาอะไรอยู่หรือ
นักบวชในชุดสีดำที่มีนิ้วไม่ครบสิบนะ
ก็ท่านกุยโดนั้นมีนิ้วเท้าเก้านิ้ว แน่ใจหรือไม่ใช่นิ้วเท้า
แน่สุด
เช่นนั้นคงเป็นท่านโดเมนิโกแม่แต่ว่าแขนซ้ายขาดทั้งขาข้างเลยเนี่ย
ๆข้าแน่ใจนะว่ามันแค่นิ้วมือนะ
อืม
Now wait a moment.
ขอคิดก่อนนะ
I do recall
ข้าจำได้ว่ามีนักบวชชุดดำที่มีเก้านิ้วมืออยู่ ใช่ แน่นอน เราเพิ่งทานอาหารกันที่ซานวินเชนโซในโบสถ์
อ่าข้ารู้จักที่นั่น เดี๋ยวลองไปดูกราเซีย
เดินทางปลอดภัยสหาย
แน่นอนอยู่แล้ว
เจอละหนึ่งคน เอ่อโดดลงไปเลย ตรงนี้เป็น cutscene มั้ง สวัสดีครับ
ขออภัยนะท่าน ท่านพอจะช่วยเอ่อ
เจ้าเจ้าปีศาจร้าย ออกไป
เป็นอะไรอ่ะ
เจ้าคือคนที่ฆ่าท่านสเตฟานโน ทุกท่าน นักฆ่าพามันกลับมาแล้ว ได้โปรดข้ายังไม่อยากตาย
ข้าแค่สังหารผู้ที่ชอบสังหารคนอื่นเท่านั้น และท่านสเตฟานโนมันเป็นฆาตกร และข้าว่าท่านไม่ใช่คนแบบนั้น ดังนั้น ฟังข้านะ ข้ากำลังตามหานักบวชชุดดำที่นิ้วขาดอยู่
เจ้าบอกว่านิ้วขาดหรือ เจ้าหมายถึงหลวงพ่อซาวานาโรล่าหรือ
ซาวานาโรราเหรอ ใครกัน รู้จักหรือ
ใช่ใช่ใช่อ่าเขาเป็นหนึ่งในพวกเราช่วงหนึ่ง
แล้วไง
เราก็เสนอให้เขาไปตั้งอารามของตนเองดูพวกความดีน่ะ
ข้าเกรงว่าจะบอกว่ามันถอยอีกไม่ได้แล้วล่ะ แล้วเขาไปไหน
โอ้ก็ซันโตสปริโตในฟิเรนเซ่คือที่เขาศึกษาอยู่ บางทีก็อาจจะกลับไปที่นั่นนะ
ขอบคุณมาก ขอให้โชคดีสหาย Assassin's Creed สอง ตอนต่อไป ยี่สิบสอง ปีก่อน ข้าเคยยืนอยู่ณจุดจุดนี้ และได้เห็นคนที่รักต้องตาย ถูกทรยศจากคนที่ข้าเรียกว่าเพื่อน มันไม่มีหนังสือเล่มไหนหรืออาจารย์คนใดให้คำตอบเราได้ เราไม่จำเป็นต้องมีใครมาบอกให้ทำอะไร จงใช้เส้นทางของตน ไม่ต้องทำตามข้า หรือใครก็ตาม